สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
react เพลงของ j-hope
อา
<coughs> ชื่อเพลงว่า MORE เสียงหายไปหมดแล้วอะเพราะอะไรเพราะว่าสำลักเยอะเกินไป
R เดี๋ยวเราช้าไปจ้ะไปฟังกันดีกว่า
ใช่เพิ่งปล่อยมาวันนี้เลยแต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปออกไปแล้วนั้น จะแบบว่าออกไปเมื่อไหร่อะคลิปอะ ขึ้นอยู่กับฉันนะสินะ ขึ้นอยู่กับเราจะตัดเมื่อไหร่ใช่ไหม เฮ้ยมันต้องแบบ มีเรื่องราวอะเพื่อน เออ เขามีซับใช่ไหม
ไม่มั่นใจ มีซับไทยปะ
เอ้ยซับไม่น่าจะมีซับไทยอะ เอ้ย MV ดีอะ ออนจิกเนาะ ฉันชอบ อ๋อ MV เขามีเรื่องราว
โอ้โหเสียงแบบ
อืม โอ้ยดี มันมีความแบบ
ร็อก
อ๋อ
มีความร็อกเข้ามา
ล็อกผสมกับฮิปฮอปใช่ไหม แบบแรป
ช่วงแรกอาจจะมีความแบบเหมือนจะฮิปฮอปนะแต่พอเข้าท่อนเนี้ยนี่คือแบบร็อกเข้ามาเลย
แรป เออ
และเขาร้องแบบดูแบบ จะไปในทางเมทัลนิดนึงเมทัล
เออ เมทัลยาใช่
โอ้โหโคตรเท่เลยมั้ง
จริง เฮ้ย เก๋ว่ะ มันมีความแบบ เหมือนดู MV แบบ ฝรั่งหน่อยอะ ที่เขาชอบทำแนวแบบเนี้ย มันมีความแบบ
ฝรั่งที่มีความขบถขบถหน่อย
เออแบบอินเตอร์อินเตอร์ไปเลยอะ
เท่ๆแบบดูร็อกร็อกเมทัลนั่นแหละอย่างที่บอก
เออใช่ไหมสไตล์เมทัลจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราไม่ค่อยได้ฟังแบบนานๆจะฟังทีเนาะ
ฉันก็ไม่ได้ฟังบ่อยแต่มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นว่าเป็นล็อกที่แบบหนักๆเมทัลหนักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้หนักอย่างนั้นนะ
อืม ใช่มันมี
แต่แค่ให้กลิ่นอายแบบ
กลิ่นอาย
MV บางช่วงหรืออะไรเงี้ย
แต่มันมีความเก๋
แต่ทำดีนะ
อยู่
เนี่ย
อืมฉันชอบมาก
ชอบตอนแบบว่าตอนแรกเพลงเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วพอเข้าท่อนฮุกก็คือแบบนี้เลย
เออเฮ้ยคอนเซปต์ดีมากเลยนะ
แล้วการร้องอะตอนนี้ก็คือให้เป็นล็อกดูเมทัลแบบไอ้นี่เลย
ใช่ แล้วก่อนที่จะเข้าท่อนเนี้ยเสียงแหบๆเนี่ยคือโอ้โหเท่มาก
อืม
ทำไมเขาดูแบดจังอ่ะ คือฉันพยายามจะตั้งใจแปลอิงเว้ยแต่แบบหัวประมวลไม่ทัน หัวประมวลไม่ได้เลยอ่ะ ขอ ในกล่องมันคืออะไรนะ
ไม่รู้ดูไม่ทันได้แบบสังเกตเอาจบแล้ว
ไม่ทัน เอ๊ะ เอ๊ะสั้นจังอ่ะ แต่มันก็3 นาทีแล้วนะ เพราะว่าเรา enjoy ไปกับคลิปวิดีโอ
เรามัวแต่ว้าวกันที่แบบว่าตอนแรกแบบแรปแรปมาแบบ เขาไม่ได้แรปหนักแบบรัวรัวรัวด้วยนะแบบ
ใช่ อืม
แรปแบบเนิบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ จะอธิบายกันดีว่าช่วงต้นที่แบบก็ค่อยๆแรปไปแบบสไตล์
แรปแบบ slow slow แบบช้าๆอีแบบ
เท่เท่
เทๆเสียงแหบ
แต่พอเข้าฮุกปุ๊บก็คือแบบดนตรีตัดเปลี่ยนเป็นล็อกเลยแล้วก็แบบ
ๆปรับอารมณ์ไม่ทันก่อนแต่ว่าชอบ
เราแบบ เออแต่เราชอบ
มันแปลกดีไม่
ทำดีทำดี
ค่อยเจอแบบนี้ แต่ว่ากลิ่นอายมันมีความอินเตอร์ด้วย
แล้วก็เก๋มากนะที่ใช้ไอ้ที่เป็นเอ็กซเรย์อ่ะ
เออ
อันน่ะเก๋
แล้วก็ไม่ได้เห็นนานมากเลยนะ
คือรู้สึกแบบว่าเออ
คือเคยเห็นแบบสมัยก่อนมาก
เก๋ดีอะแต่ว่าเนื้อเพลงก็คือไม่ได้นี่เลยนะทุกคน
ขอโทษนะแต่คือหัวประมวลไม่ทันเลย เพราะว่า
ไม่ได้สนใจซับเซิบที่เปิดเลยดีกว่า
คือฉันเห็นแค่ว่า still อะไรสักอย่างแล้วก็ not enough คืออะไรไม่พอนะ เข้าใจปะอะไรนะ ฉันได้แบบว่าประมวลไม่ได้เลยอะสมองแบบตื้นเลย
อ่ะก็นั่นแหละใครที่ยังไม่ได้ฟัง
ก็ฟังเนาะไปฟังเก๋
ใช่แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะฟังแล้วล่ะแฟนๆ
ใช่ แฟนๆ BTS ทั้งหลายต้องฟังแล้ว
เออต้องฟังแล้วแน่นอน
แต่ชอบชอบเก๋เก๋เลย
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย